ก็จะเล่าคนที่มีความทุกข์มากเรียกว่าทุกข์ที่สุดในโลกก็ได้ แม้แต่อาตมาเอง ก็ยังมีน้องในไส้ตายไปถึงสองคนโดนยิงตายพ่อโดนไฟช็อตตาย แม่ก็ตายด้วยโรคชราน้าอีกหกคนก็ตายด้วยเจ็บป่วยก็ยังเป็นเรื่องปกติ ความทุกข์ก็ยังไม่เท่ากับเรื่องที่พวกเราจะเล่าวันนี้ เรื่องของความเป็นความตายความสุขและความทุกข์ เราไม่สามารถจะไปขอร้องใคร ให้เขาช่วยปัดเป่าให้เขาช่วยดลบันดาลไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของกรรมของแต่ละคน แต่เราก็ควรที่จะไปปรึกษาผู้มีบุญ ที่สูงกว่าเขาจะได้แนะนำให้เรา เอาความทุกข์ออกจากใจเราเอาความทุกข์ออกจากหัวเราให้เราได้โปร่งใจ ก็มีพระพุทธเจ้าท่านนั้นที่ท่านได้ บอกกับสาวกแล้วก็แบ่งปันความรู้นั้นมาให้พวกเรา พวกเรายังไม่รู้เลยว่า เราจะหายใจลมสุดท้ายเมื่อไหร่ หลับตาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายเหล่านั้นจะมีมาถึงเมื่อไหร่ เราก็ไปตามเวรตามกรรม ภาพอย่างนี้ออกก็เนื่องจากว่า บางคนเป็นผู้ใหญ่ก็ดูได้ แต่ดูแล้วมีเด็ก เด็กชายเด็กหญิงมากดติดตามกันเพียบเลยก็เอาใจเด็กจึงต้องมีการ์ตูนเข้ามาใส่ด้วย ฉะนั้น ก็พอรู้ดีรู้ชั่ว คนเราบางทีก็รู้ดี รู้ดีไม่ทำดีก็มีรู้ชั่ว ก็ไม่เว้นชั่วก็มีหรือรู้ถูกรู้ผิด รู้และทำไม่ถูกก็มีรู้แล้วทำผิดก็มี ฉะนั้นเกิดชาติใดเราก็ได้ทานให้เราเป็นผู้ที่เป็นคนรู้ดีรู้ชั่ว หรือออกมาทำงานได้แล้วเรื่อง ทาง เฟซบุ๊ก เขาก็บอกให้เราเนี่ยทำคลิปออกมาบ่อยๆมีคนติดตามเยอะแล้วก็ไม่มีใครทำลิขสิทธิ์แบบเราได้เพราะเราทำไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใคร เขาบอกว่ามีคนกดติดตามมีคนดูเนี่ยบางที สามสี่ วันขึ้นหมื่นสองหมื่น ให้เราเป็นเขาเป็นกำลังใจให้เครื่องหมายต่างๆชื่นชมเรามาเยอะเราก็ควรที่จะต้องรีบทำ
ได้มีข้อความมาขอบคุณพวกเรา และเร่งให้พวกเราทำคลิปเยอะๆ เพราะคลิปเหล่านั้นมีผู้สนใจมากมายตอนนี้มี Facebook มีผู้ติดตาม ห้าพันสามร้อย คน ใน อินสตาแกรม หนึ่งพันสามร้อย คนใน TikTok เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน และวันนี้มีผู้ติดตามใหม่ สี่สิบเจ็ด คนมากดถูกใจให้ สามสิบสอง คนคนรวมแล้วเฉพาะ YouTube อย่างเดียวมีคนดู หนึ่งล้านหกแสน คนผู้ติดตาม ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนเราแชร์อะไรไปก็ตามออกกลิปไปอะไรก็ตามมีคนดูแป๊บเดียวเป็นพันพันคนค่ะหลวงพี่พุกหนูภูมิใจมากค่ะ
เออดีแล้ว ท่านผู้ชมผู้ฟัง เราเห็นสัตว์อย่างนี้ก็อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าก็ยังเคยเกิดเป็นพญามังกรทองหรือพญาเหี้ยหรือสัตว์สมัยก่อนเขาก็คุยกันได้ พูดสื่อสารกันรู้เรื่องชะนี้ก็ อาสิริอ่านเรื่องนางปตาจาราให้คนเขารู้หน่อย
พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระปตาจาราเถรีตรัสพระคาถานี้ว่าความรักไม่เลือกชั้นวรรณะดังได้สดับมานางปตาจารานั้นได้เป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีสมบัติสี่ศูนย์โกฏในกรุงสาวัตถีมีรูปงามในเวลานางมีอายุหนึ่งหกปีมารดาบิดาเมื่อจะรักษาจึงให้นางอยู่บนชั้นบนปราสาทเจ็ดชั้นถึงเมื่อเป็นเช่นนั้นนางก็ยังสมคบกับคนรับใช้คนหนึ่งของตน ครั้งนั้นมารดาบิดาของนางยกให้แก่ชายหนุ่มคนหนึ่งในสกุลที่มีชาติเสมอกันแล้วกำหนดวันวิวาหะเมื่อวันวิวาหะนั้นใกล้เข้ามา นางจึงพูดกับคนรับใช้ผู้นั้นว่าได้ยินว่ามารดาบิดาจักยกฉันให้แก่สกุลโน้นในการที่ฉันไปสู่สกุลผัวท่านแม้ถือบรรณาการเพื่อฉันมาแล้วก็จักไม่ได้เข้าไปในที่นั้นถ้าท่านมีความรักในฉันก็จงพาฉันหนีไปโดยทางใดทางหนึ่งในบัดนี้นี่แลคนรับใช้นั้นรับว่าดีละ
โยมทำอะไรอยู่โยม
นางผู้เจริญแล้วกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นหลวงพี่ไปทักเขาทำไมหน้าเขาทำงานอยู่อบรมพี่นี่เห็นสาวสาวไม่ได้เลยแล้วหนูอ่านถึงไหนแล้วเนี่ยหลวงพี่มาขัดจังหวะหนูเลยงงเลยอ่านใบไม่ถูกเลย
อ้าหลวงพี่ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมจะต้องไปทักเขาทำไมเนี่ยมันกวนสมาธิเขากำลังอ่านธรรมะใครที่คัดค้านที่คนให้ธรรมะเงียบบาปมากนะเออไม่น่าจะทำอย่างนี้เลย
เออโทษทีกูลืมไป กูเห็นเขาทำอะไรอยู่ก็เลยถามเขา เออมึงอ่านต่อไปเดี๋ยวผู้ฟังเขาจะสะดุด
ละนางผู้เจริญแล้วกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นฉันจักยืนอยู่ในที่ชื่อโนนแห่งประตูเมืองแต่เวลาเช้าตรู่พรุ่งนี้หล่อนพึงออกไปด้วยอุบายอย่างหนึ่งแล้วมาในที่นั้นในวันที่สองก็ได้ยืนอยู่ในที่นัดหมายกันไว้นางปตาจาราหนีไปกับคนใช้ฝ่ายธิดาเศรษฐีนั้นนุ่งผ้าปอนปอนสยายผมเอารำทัดรีระถือหม้อน้ำออกจากเรือนเหมือนเดินไปกับพวกทาสีได้ไปอย่างที่นั้นแต่เช้าตรู่ชายคนรับใช้นั้นพานางไปไกลแล้วสำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ถ่ายนาในป่าแล้วได้นำฟืนและผักเป็นต้นมาธิดาเศรษฐีนอกนี้เอาหม้อน้ำมาแล้วทำกิจมีการคำฆ่าเราและหุงต้มเป็นต้นด้วยมือตนเองเสวยผลแห่งความชั่วของตน ครั้งนั้นสัตว์เกิดในครรภ์ตั้งขึ้นในท้องของนางแล้วนางมีครรภ์แก่แล้วจึงอ้อนวอนสามีว่าใครๆผู้อุปการะของเราไม่มีในที่นี้ธรรมดามารดาบิดาเป็นผู้มีใจอ่อนโยนในบุตรทั้งหลายท่านจงนำฉันไปยังสำนักของท่านเถิดฉันจักคลอดบุตรในที่นั้นสามีนั้นคัดค้านว่านางผู้เจริญเจ้าพูดอะไรมารดาบิดาของเจ้าเห็นฉันแล้วพึงทำกรรมก่อนมีอย่างต่างๆฉันไม่อาจไปในที่นั้นได้นางแม้อ้อนวอนแล้วแล้วเล่าเล่าเมื่อไม่ได้ความยินยอมในเวลาที่สามีนั้นไปป่าจึงเรียกคนผู้คุ้นเคยมาสั่งว่าถ้าเขามาไม่เห็นฉันจากถามว่าฉันไปไหนพวกท่านพึงบอกความที่ฉันไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนดังนี้แล้วก็ปิดประตูเรือนหลีกไปฝ่ายสามีนั้นมาแล้วไม่เห็นภรรยานั้นจึงถามคนคุ้นเคยฟังเรื่องนั้นแล้วก็ติดตามไปด้วยคิดว่าจะให้นางกลับพบนางแล้วแม้จะอ้อนวอนมีประการต่างๆก็มิอาจให้นางกลับได้ทีนั้นลมกมาสวาทของนางปั่นป่วนแล้วในที่แห่งหนึ่งนางเข้าไปในระหว่างพุ่มไม้พุ่มหนึ่งพูดว่านายลมกมาสวาทของฉันปั่นป่วนแล้วนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนพื้นดิน คลอดเด็กโดยยากแล้ว คิดว่าเราพึงไปสู่เรือนแห่งตระกูลเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นสำเร็จแล้วจึงกลับมาสู่เรือนกับสามีสำเร็จการอยู่กันอีกเทียวสมัยอื่น ครรภ์ของนางตั้งขึ้นอีกนางเป็นผู้มีครรภ์แก่แล้วจึงอ้อนวอนสามีโดยในก่อนนั่นแลเมื่อไม่ได้ความยินยอมจึงอุ้มบุตรด้วยสะเอวหลีกไปอย่างนั้นนั่นแลแม่ถูกสามีนั้นติดตามไปพบแล้วก็ไม่ปรารถนาจะกลับ ครั้งนั้นเมื่อชนเหล่านั้นเดินไปอยู่มหาเมฆอันมิใช่ฤดูกาลเกิดขึ้นท้องฟ้าได้มีทอดทานตกลงไม่มีระหว่างดังสายฟ้าแผดเผาอยู่โดยรอบดังจะทำลายลงด้วยเสียงแผดแห่งเมฆในขณะนั้นลมกมาสวาทของนางปั่นป่วนแล้วนางเรียกสามีมากล่าวว่านายลมกมาสวาทของฉันปั่นป่วนแล้วฉันไม่อาจจะทนได้ท่านจงรู้สถานที่ฝนไม่รดฉันเถิดสามีนั้นมีมีดอยู่ในมือตรวจดูข้างโน้นข้างนี้เห็นพุ่มไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่งเริ่มจะตัดลำดับนั้น อสรพิษมีพิษร้ายกาจเลื้อยออกจากจอมปลวกกัดเขาในขณะนั้นนั่นแลสรีระของเขามีสีเขียวดังถูกเปลวไฟอันตั้งขึ้นในภายในไม่อยู่ล้มลงในที่นั้นนั่นเองฝ่ายภรรยานอกนี้เสวยทุกอย่างมหันต์แม้มองดูทางมาของเขาอยู่ก็มิได้เห็นเขาเลยจึงคลอดบุตรคนอื่นอีก ทารกทั้งสองทนกำลังแห่งลมและฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่นนางเอาทารกแม่ทั้งสองคนนั้นไว้ที่ระหว่างอุทรยืนเท้าแผ่นดินด้วยเข่าและมือทั้งสองให้ราตรีล่วงไปแล้วสรีระทั้งสิ้นได้เป็นดังสีใบไม้เหลืองเหมือนไม่มีโลหิตตามบนเมื่ออรุณขึ้นนางอุ้มบุตรคนหนึ่งซึ่งมีสีดังชิ้นเนื้อด้วยสะเอวจูงบุตรนอกนี้ด้วยนิ้วมือกล่าวว่ามาเถิดพ่อบิดาเจ้าไปโดยทางนี้ดังนี้แล้วก็เดินไปตามทางที่สามีไปเห็นสามีนั้นล้มตายบนจอมปลวกมีสีเขียวตัวกระด้างร้องไห้รำพันว่าเพราะอาศัยเราสามีของเราจึงตายที่หนทางเปลี่ยวดังนี้แล้วก็เดินไปนางเห็นแม่น้ำอาจินวดีเต็มเปี่ยมด้วยน้ำมีประมาณเพียงหัวเข่าหนึ่งมีประมาณเพียงนม เพราะฝนตกตลอดคืนยังรุ่งไม่อาจลงน้ำพร้อมด้วยทารกสองคนได้เพราะตนมีความรู้อ่อนจึงพักบุตรคนใหญ่ไว้ที่ฝั่งนี้อุ้มบุตรคนเล็กนอกนี้ไปฝั่งโน้นลาดกิ่งไม้ไว้ให้บุตรนอนแล้วคิดว่าจักไปที่อยู่ของบุตรนอกนี้ไม่อาจและบุตรอ่อนได้กลับแลดูแล้วแล้วเล่าเล่าเดินไปครั้นในเวลาที่นางถึงกลางแม่น้ำเหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นเด็กนั้นจึงโฉบลงมาจากอากาศด้วยสำคัญว่าเป็นชิ้นมันโฉบลงเพื่อต้องการบุตรจึงยกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังสามครั้งว่าสูสูเหยี่ยวไม่ได้ยินเสียงนั้นเลยเพราะไกลกันจึงเฉียวเด็กบินขึ้นสู่เวหาสไปแล้วแม่บุตรผู้ยืนอยู่ที่ฝั่งนี้เห็นมารดายกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังที่ท่ามกลางแม่น้ำจึงกระโดดลงในแม่น้ำโดยเร็วด้วยสำคัญว่ามารดาเรียกเราเหยี่ยวเฉียวบุตรอ่อนของนางไปบุตรคนโตถูกน้ำพัดไปนางทราบข่าวว่ามารดาบิดาตายอีกนางเดินร้องไห้รำพันว่าบุตรของเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉียวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไปสามีก็ตายเสียในที่เปลี่ยวพบบุรุษผู้หนึ่งเดินมาแต่กรุงสาวัตถีจึงถามว่าพ่อท่านอยู่ที่ไหนบุรุษฉันอยู่ในกรุงสาวัตถีแม่ธิดาเศรษฐีตระกูลชื่อโนนเห็นปานนี้ใกล้ถนนโนนในกรุงสาวัตถีมีอยู่ทราบไหมฉันทราบแม่แต่อย่าถามถึงตระกูลนั้นเลยถ้าท่านรู้จักตระกูลอื่นก็จงถามเถิดธิดาเศรษฐีกรรมด้วยตระกูลอื่นของฉันไม่มีฉันถามถึงตระกูลนั้นเท่านั้นแหละฉันบอกก็ไม่ควรธิดาเศรษฐีบอกฉันเถิดวันนี้แม่เห็นฝนตกคืนยังรู้ไหมธิดาเศรษฐีฉันเห็นพ่อฝนนั้นตกคืนยังรุ่งเพื่อฉันเท่านั้นไม่ตกเพื่อคนอื่นแต่ฉันจะบอกเหตุที่ฝนตกเพื่อฉันแก่ท่านภายหลังโปรดบอกความเป็นไปในเรือนเศรษฐีนั้นแก่ฉันก่อนบุรุษแม่วันนี้ในกลางคืนเรือนล้มทับคนแม่ทั้งสามคือเศรษฐีหนึ่งภรรยาเศรษฐีหนึ่งบุตรเศรษฐีหนึ่งคนทั้งสามนั้นถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกันแม่เอ๋ยควันนั้นยังปรากฏอยู่ในขณะนั้นนางไม่รู้สึกถึงผ้าที่นุ่งซึ่งได้หลุดลง ถึงความเป็นคนวิกลจริต ยืนตะลึงอยู่ ร้องไห้รำพันบ่นเพ้อเซซวนไปว่าบุตรสองคนตายเสียแล้ว สามีของเราก็ตายเสียที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดา และพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน
แสนสะเทือนใจ นางไม่รู้สึกตัวแม้เสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายอยู่นั้น หลุดออกจากร่างกาย นางกลายเป็นคนวิกลจริตไปแล้ว ร้องไห้รำพันเดินเปลือยกายโซซวนไปมา จนกระทั่งมาถึงพระเชตวันมหาวิหาร ขณะนั้นพระบรมศาสดากำลังเทศนาโปรดพุทธบริษัทอยู่พวกพระพุทธบริษัทก็กีดกันไม่ให้เข้ามาพระผู้มีพระภาคทรงทรงทราบด้วยญาณว่านางทำความดีมาแล้ว จึงตรัสว่าพวกท่านจึงหลีกทางปล่อยให้นางเข้ามา พระองค์ตรัสกับนางว่าจงกลับมาได้สติเถิดนางหญิง เมื่อนางได้สติก็รู้ละอายที่ตนอยู่ในสภาพเปลือย นางจึงรีบนั่งลง และขณะนั้นเองมีพุทธบริษัทคนหนึ่งโยนผ้าห่มให้ นางจึงรีบคลุมตัว แล้วนางทูลว่าขอพระองค์เป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่างคิดว่าเลย ปตาจาราเถรี เธอมาสู่สำนักของผู้ที่สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้เธอได้แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่ควรประมาท มัวแต่นั่งโศกเศร้าเสียใจซึ่งไม่ก่อผลดีให้แก่ตัวเราเอง และผู้ตัวไปแล้ว หลังจากนั้นนางก็อุปสมบทเป็นภิกษุณีก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งนางเอาหม้อน้ำตักล้างเท้า เทน้ำลงไป น้ำไหลไปได้หน่อยหนึ่งแล้วขาดเพลงครั้งที่สองน้ำได้ไหลไปไกลกว่าเดิม เทน้ำครั้งที่สามน้ำไหลไปไกลกว่าครั้งที่สองนางถือเอาน้ำนั้นเป็นอารมณ์กำหนดวัยทั้งสามคือ วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยชรา เหมือนเราเทน้ำลงไปครั้งแรกตายตอนเด็กก็มี ตายตอนหนุ่มสาวก็มี ตายตอนแก่ก็มี นางจึงเข้าใจในหลักธรรม และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระปตาจาราเถรี ได้รับการยกย่องจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยอย่างยิ่ง ประสบการณ์ชีวิตแต่เบื้องหลังของนาง กลายเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คือนางเป็นผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับความทุกข์โศกของชีวิต เมื่อผ่านพ้นไปแล้ว ก็ได้นำเอาประสบการณ์นั้นมาสอนภิกษุณี และสตรีทั้งหลายได้เป็นอย่างดียิ่ง คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง เป็นผู้มีความตั้งใจจริง ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้ให้สำเร็จ ตั้งแต่เป็นเด็กสาวแต่เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ และขาดวิจารณญาณ จึงทำให้เกิดการผิดพลาในชีวิต เมื่อครั้งแต่งงานกับคนที่ตนรัก ไม่ต้องการแต่งงานกับคนที่บิดามารดาหามาให้ แม้จะต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่กับคนที่ตนรักต่อเมื่อนางได้บวชเป็นภิกษุณีแล้วนางได้สานต่อความตั้งใจจริงในทางที่ถูกต้องคือตั้งใจศึกษาพระวินัยให้เชี่ยวชาญก็ไม่ลดละความพยายามนางได้ใช้วิริยะอุตสาหะเป็นอย่างมากจนสำเรนีเขาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีอื่นในด้านนี้เป็นผู้แนะแนวทางชีวิตที่ดีชีวิตของพระปตาจาราเถรีเป็นชีวิตที่มากด้วยประสบการณ์ได้ผ่านมาทั้งความสุขสมหวังและความทุกข์ความผิดหวังอย่างสาหัสจนเกือบจะกลายเป็นคนบ้าเมื่อนางได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตแห่งชีวิตเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาแล้วประสบการณ์เฮล่านั้นกลับเป็นประโยชน์แก่นางและผู้อื่นอย่างมากจนนางได้รับการยกย่องว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขา
โยมเห็นไหมว่า นางเกิดมาเป็นแสนชาติ เวรกรรมนางมาในชาตินี้ยังต้องมาตกระกรรมลำบากเพราะเวรกรรมเก่า แต่เมื่อกรรมดีที่นางเลยเคยได้ตั้งความปรารถนาไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ก็ทำให้นางได้ประสบความสำเร็จได้มาเป็นผู้เลิศในภิกษุณีทั้งหลาย ได้บรรลุธรรมเกิดจากน้ำที่ล้างเท้าฉะนั้นเราเห็นอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้น้ำดินโคลนเสื้อผ้าก็สามารถจะกำหนดเป็นกรรมฐานสามารถที่จะบรรลุธรรมได้เจริญพร